สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้เจมส์เที่ยวไปนะครับจะไป จังหวัดแพร่นะครับอำเภอ อะไรนะ สูงเม่นนะครับผมเราจะไปทำภารกิจนะครับผมตอนนี้เราอยู่ จังหวัดลำพูนนะครับผมดูทางนี้เลยมีแต่ต้น อะไรนะ มะม่วงลำไยนะครับผมตรงนี้ขึ้นชื่อเรื่องลำไยกับมะม่วงนะครับผม เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันนะ ตามนี้เลยนะครับ ไปเลย ตอนนี้เราอยู่เขตลำพูนอยู่นะครับ เราจะไปสู่อำเภออ่าตอนนี้เราอยู่ อ่าตำบลหนองยาวนะครับ เราจะไปสู่อำเภอบ้านโฮ่งนะครับผม อีกสามสิบกิโลนะ ตามมาดูด้วยกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมเรา เราตอนนี้นะครับเราแวะมาซื้อกับข้าวเช้านะเราจะไปหาอ่าของทอดข้าวนึ่งนะครับซื้อข้าวเหนียวนะน้ำพริกนี่นะครับเราจะแวะซื้อที่อะไรนะที่บ้าน ป่ารกฟ้านะครับผมมีตลาดเช้านะตามดูด้วยกันเลยครับ อ่า โอ้ย มี
ค่ะมีหลายอย่าง
มีไส้อั่วก็มี
ผักปิ้งหมูปิ้งน้ำพริกไก่ทรง้
โอ
ไก่ทอด
ครับ
อันนั้นคือส้มปิ้งเจ้าอันนี้แอบหมู
ส้มปิ้งมันเหรอ
อันนี้ปลาส้ม
ไหนอ่ะ
อันนี้หมูนม
จีนส้ม หนึ่งอันแล้วก็ไอ้
เอาอย่างเองค่ะ
อันนี้ไอ้อย่างก็
อันนี้แอบหมูค่ะแอบหมู
นี่อะไรครับ
อันนี้ตับหมู
อ๋อ
อันนี้เหมือนกันค่ะ
พอแล้ว
อันนี้พริกตาแดง
ครับ
สองอย่าง สาวบาทค่ะ สิบบาทเจ้า พริกแปง ค่ะ
อันนี้เป็นของกันนะครับ
ค่ะปลาฮุกฟ้าเจ้า
ครับผมขอบคุณครับเอาไปดูต่อไปเลยนี่อะไรเป็นตลาดเล็กๆนะครับผมโอ้มีขนมไทยด้วย นี่ ตรงนี้ก็เป็นดอกมะลินะครับโอ้ มีเกสรด้วยสวยๆทั้งนั้นเลยครับ มีกับข้าวด้วย โอ้มีข้าวต้มมัดนะครับนี่ข้าวต้มมัด มี ข้าวมัน
ต้มข้าวมัน
นะน่ากินนะครับผม มีสังขยาด้วยนี่ ห่อเล็กๆน่ารักน่ารักครับผม มาแล้วแม่ค้ามาแล้ว
เจ้าได้เลยค่ะมัดละห้าบาทข้าวกำแบบนี้จ้ะอันนี้ข้าวมันสีขาวค่ะ
มาแวะมาดูของย่างดีกว่า มีไส้ย่างด้วยนี่น่ากินไหมครับ
เดี๋ยวไปออกช่องไหนเนี่ย
ตอนนี้เราแวะมาที่ไก่ทอด หมักเครื่องนะครับผมนี่ น่ากินไหมครับ
อันนี้สิบบาท
สิบบาทสิบห้าบาทนะครับ มีหนังไก่ทอดด้วยนะครับผมทางนี้เลย
อ๋อชิมแคบไก่
ตอนนี้นะครับผมเราแวะที่ตลาดนะเจอร้านอ่า ไก่ทอดนะเขาให้ชิมนะเนี่ย มีไก่ทอดอ่าหนังไก่ทอดอร่อยอร่อยนะชิมดูก่อนนะ อืมกรอบอร่อยมีข้าวเหนียวด้วย ชิมดูเลยตรงนี้เราจะตามไป ดูเขา ร้านเจ๊คิงนะครับผมนี่ไก่ทอดหมักเครื่องนะครับอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะ นี่นะครับผมนี่ เจ้าของร้านนะครับผมพี่ชื่ออะไรครับ
คุณสยามครับ
ครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ ครับนี่นะครับของเจ๊คิงครับ นะครับผม
ทอดใหม่ๆแล้วร้อน
ทอดใหม่ๆเลยครับซูมเข้ามาดูเลยนี่นะครับ
นี่ครับ
ถ้าพี่สนใจแวะมาได้นะที่ตลาด ป่ารกฟ้านะครับผมนี่นะครับ
สูตรการทอดหมักเครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ ตามเข้าไปดูวิธีทอดนะครับขออนุญาตนะครับ
ครับ
นี่นะโอ้ทอดใหม่ๆเลยนะครับผม
น้ำมัน น้ำมันเราใส่พริกเปลี่ยนทุกวัน
ครับ
ชิมไหมครับในถาดร้อน
อร่อยครับ
อร่อย
อร่อยจริงๆนะครับผม เอฟ ซี ชิมแล้วตอนนี้ ติดใจ
วันร้อยกว่าโล
โอ้ ขายเฉพาะช่วงเช้าใช่ไหมครับ
ครับทอดทุกบาท
อ๋อครับผม ใส่ไปแล้วนะนี่
มีหมักเครื่อง
โอ้น้ำมันใหม่นะครับผมวันต่อวันนะครับ
ใส่ใส่
โอ้น่ากินจังเลย
ใส่ที่ข้างในนะ
ซูมให้ดู
อยู่ข้างในก็มี
ครับ เดี๋ยวไปดู อันนี้สูตรของที่นี่เลยใช่ไหมครับผมแม่ เดี๋ยวไปดู นี่นะครับเขาแพ็คไว้นี่ สุดเฉพาะนะของเจ๊คิงนะครับผม พ่อค้าฝากร้านได้นะครับผม ขายตั้งแต่ตอนเช้านะครับผม
มาตีสามครับ
ตีสามเลยเหรอครับ
ครับผมต้องทำมาส่งแม่ค้า
ที่ต ครับผม
แม่ค้าเขามารับ
โอ้ทำส่งด้วยนะครับผม น่ากินหอมมากเลยครับ นี่นะครับผมเจ๊คิงนะเขาฝากให้ไปชิมนะครับเดี๋ยวเราจะไปชิมที่แพร่นะครับผมชาวแพร่เจอกันนะ ของฝากจากลำพูนนะครับเป็นอ่าหนังไก่ทอดนะครับผม
ไปกำลังลงดู
นะครับนี่เดี๋ยวคนแพร่รอชิมนะตอนเย็นครับขอบคุณมากๆครับผมเจ๊จงไม่ใช่เจ๊จงเจ๊คิงกับพี่
รอแป๊บรอแป๊บ สยามครับ
พี่สยามครับสวัสดีครับขอบคุณมากมากครับผมเดี๋ยวกลับมา
กลับมาอุดหนุนใหม่นะครับ
ครับผมฝากร้านด้วยนะครับผมตามป้ายนี้เลยนะ เจ๊คิงครับผมไก่ทอด หมักเครื่องนะครับทั้งผู้ส่งนะ ครับผมเดี๋ยวเจอกันต่อไปนะ ตรงนี้นะครับผมจังหวัดลำพูนนะครับปลูกลำไยนะเป็นสวนลำไยมะม่วงนะครับผม ครับสองข้างทางนะครับทุกบ้านจะต้องมีต้นลำไยนะครับผม ลำไยลำพูนอร่อยครับ นะครับต้น ลำไยครับลำไยครับนี่โอ้เต็มต้นเลย ตอนนี้นะครับผมเราถึง อ่าถึงจังหวัดลำปางแล้วนะครับ นี้เส้นทางไปสู่แพร่นะครับผม จุดนี้เราจะผ่านอ่า ผ่านไปที่แม่เมาะนะครับ ตอนนี้เส้นทางสวยงามครับฝนไม่ตกครับเย็นสบาย มีเมฆอ่าเล็กน้อยนะครับมีอ่าพระอาทิตย์แสงนิดหน่อย อากาศเย็นสบายครับผม ตอนนี้ขับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวไปเจอกันที่แม่เมาะอีกทีนะ สักหนึ่งนาที ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศอ่าเส้นทาง แพร่นะ ครับ โอ้สวยงามครับข้างหน้าครับ โอ้มีภูเขาซ้อนซับซ้อนซ้อนนะครับ นี่ครับ ตามไปด้วยกันเลยนะครับ เรา เดินทางไปสู่แพร่อำเภอสูงเม่นครั้งแรกนะครับยังไม่เคยไปเลยครับ ตามไปดูด้วยกันเลย เส้นทางโอ้สวยงามครับผมนี่ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับผมไปอำเภอแม่เมาะนะป้ายเขาบอกข้างหน้า แม่เมาะไปสิบกิโลนะครับเลี้ยวซ้ายนะ เห็นอ่าอะไรนะ เขาขุด อ่าหิน เหมืองแร่ แกนไฟครับผมใช่ไหม โรงงานแม่เมาะครับผมนี่ โรงงานไฟฟ้าแม่เมาะนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับผม ไปเที่ยวดูได้นะครับผม อีกสิบกิโลนะครับผมไปถ่ายรูปกับดอกบัวตองนะตอนนี้เดินทางสู่สู่ จังหวัดแพร่ครับต่อไปเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าครับ ตอนนี้นะครับผมเราสู่อำเภอแพร่นะครับ สู่อำเภอเด่นชัยนะครับผม อำเภอลองนะครับผมนี่ ลองเลี้ยว ซ้ายนะครับ เด่นชัยตรงไป เราต้องตรงไปนะครับ โอ้ถนนกว้างมากเลยครับผมนี่โอ้โหกว้างขวางนะครับ ทางโน้นก็ไป อำเภอรองนะครับนู่น กว้างครับผมตรงนี้ก็ตรงไปเด่นชัยนะครับ เราก็เดินทางต่อไปนะอำเภอเด่นชัย แล้วไปจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันข้างหน้าครับ ตอนนี้นะครับผมเราถึง จังหวัดแพร่นะครับอำเภอสูงเม่นครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่ตัวเมืองนะครับ
ใช้ที่สองซ้าย
เราจะเข้าสู่ตัวเมืองนะครับเลี้ยวซ้ายนะ ไปเลย เอ เอช สิบสามนะครับ ตรงไปก็ไปน่านหรืออำเภอร้องกวางนะครับ ไปร้องกวาง อำเภอต่อไปนะตอนนี้เราย้อนกลับนะครับเราจะเข้าสู่ตัวเมืองแพร่ อ่าตัวเมือง สูงเม่นนะครับอ๋อกำลังทำถนนเนาะ ระวังระวังหน่อย เราจะไปหาตามหาที่ชาร์จรถเรานะครับ ที่อำเภอสูงเม่น มีที่ชาร์จที่ไหนบ้าง ไปดูนะ รู้สึกว่าจะมีที่ สถานีไฟฟ้า สูงเม่นนะครับผมที่ชาร์จ รถไฟฟ้านะ แต่เราจะไปดูสถานี ของ พี ที ที นะครับตรงนี้ข้างหน้านู้นนะครับผม มีปั๊มน้ำมันปั๊มนะ ปั๊มแก๊สด้วย เดี๋ยวเราจะไปดู อี วี Station ชาร์จ รถนะครับ ตรงนี้นะตรงข้ามก็จะมี ที่ชาร์จรถไฟฟ้าเหมือนกันเป็นของการไฟฟ้านะ ข้างๆแมคโครนะครับผม เอฟ ซี ใครมีรถไฟฟ้าถ้ามาสูงเม่นก็มาชาร์จได้นะตรงข้ามกับแมคโคร หรือปั๊มปตทนะครับ มีสัญลักษณ์บอกนะ อ่าเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย หาที่ชาร์จรถก่อน เจอแล้ว เจอที่ชาร์จรถแล้วครับข้างหน้านะ อ๋อมีชาร์จหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปจอดตามหลัก stop หลังจากเราชาร์จรถเสร็จนะครับ เราได้ที่ชาร์จรถที่ปตทนะครับผม อ่าอำเภอสูงเม่นนะ อ่าของ พี ที ที นะครับผม ชาร์จนะ มีของอิเล็กซ่าด้วยนะครับผมสองตู้ มีสองตู้นะครับผมอยู่ที่ใกล้ๆกันเลย เอฟ ซี มาสูงเม่นมาชาร์จรถได้เลยนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ตัวเมืองแล้วนะ ตัวนี้นะครับผมเขาบอกว่ามีวัดพระธาตุช่อแห้งนะครับผมประมาณช่อแฮนะครับ ประมาณสัก เจ็ดกิโลแปดกิโลได้นะครับเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปนะนะครับ วัดพระธาตุช่อแฮนะไปทางนี้เลย เอาตรงไหนเนี่ย เว็บเว็บ ตอนนี้เราตรงไปนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่เรามาเที่ยว อ่าอำเภอสูงเม่นนะ เขากำลังทำถนนอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมเรามาถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้ว บ้านน้องคุณครูคณิงคนนี้นะไม่ใช่สีแดง เสื้อขาวเสื้อขาวเดี๋ยวแนะนำตัวทีหลัง ตอนนี้เรามาจุดที่ถึงที่หมายแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่หมายแล้วนะครับผมที่บ้านนี้เลย เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ